เกิดใหม่เป็นสไลม์ บทนำ ผมชื่อสาโตรุ มิคามิ และผมเป็นนักธุรกิจธรรมดาธรรมดาในวัย สามสิบเจ็ด ปี ยังคงโสด ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาในโตเกียว ผมทำงานให้กับบริษัทรับเหมาทั่วไป รับผิดชอบงานปฏิบัติการประจำวัน มันไม่ใช่งานที่โดดเด่น แต่ก็ได้เงินเดือนพอใช้ ในวันนั้น ผมกำลังเดินผ่านเมืองกับเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ชายคนหนึ่งถือมีดวิ่งมาหาเราจากซอกแคบคล้ายๆ โดยไม่คิดอะไร ผมผลักเพื่อนร่วมงานออกจากทาง ใบมีดแทงทะลุร่างกายของผม และผมรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆ แผ่ขยายทั่วตัว ขณะที่ผมนอนอยู่ที่นั่น เลือดไหลบนทางเท้า ความคิดของผมกลับแจ่มใสและเหินห่างอย่างประหลาด
เฮ้ย ผมไม่เคยมีแฟนสักคนเลย ผมคิดกับตัวเอง รู้สึกสงบผิดปกติแม้ในสถานการณ์แบบนี้ ผมใช้ชีวิตทั้งหมดกับการทำงาน เก็บเงิน ไม่เคยได้มีชีวิตจริง ๆ ถ้าผมมีโอกาสอีกครั้ง ผมอยากทำสิ่งต่างๆ ให้แตกต่างออกไป สติของผมเริ่มจางหาย แต่แปลกที่ผมสามารถได้ยินเสียงในหัวตอบสนองต่อความคิดของผม ได้รับทักษะเฉพาะตัว ผู้ล่า แล้ว ได้รับทักษะเฉพาะตัว มหาปราชญาแล้ว ได้รับความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้ว ได้รับความต้านทานต่อการโจมตีทางกายภาพแล้ว เสียงนี้คืออะไร ผมเป็นภาพหลอนหรือเปล่า ขณะที่ความมืดเข้ามาปิดล้อม ผมสงสัยว่านี่เป็นจุดจบจริง ๆ หรือบางทีเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เมื่อผมมีสติอีกครั้ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป ผมมองไม่เห็น แต่ผมสามารถรับรู้สิ่งรอบตัวในแบบที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ร่างกายของผมรู้สึกแปลก นุ่ม และเหมือนของเหลว เกิดอะไรขึ้นกับผม ผมสงสัย ผมอยู่ที่ไหน เสียงในหัวของผมตอบ คุณได้เกิดใหม่เป็นสไลม์ในถ้ำภายในป่าจูรา รูปร่างใหม่ของคุณได้รับความต้านทานและความสามารถเฉพาะหลายอย่าง สไลม์ ผมเกิดใหม่เป็นมอนสเตอร์ที่อ่อนแอที่สุดในเกม Fantasy หรือ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไว้เมื่อผมนึกถึงการมีโอกาสครั้งที่สองในชีวิต แต่เมื่อผมเริ่มทดลองกับความสามารถใหม่ของผม ผมตระหนักว่าการเป็นสไลม์อาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิด ผมสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ดูดซับสิ่งต่างๆ รอบตัว และเห็นได้ชัดว่าผมมีทักษะที่มีพลังบางอย่างที่มาพร้อมกับการเกิดใหม่ ถ้ำแห่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของผมในโลกใหม่นี้ ไม่ว่าความท้าทายใดที่จะรออยู่ข้างหน้า ผมตั้งใจที่จะใช้ชีวิตครั้งที่สองนี้ให้เต็มที่ ผมไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยพิเศษ ที่จะเปลี่ยนไม่เพียงแต่ชะตากรรมของผม แต่ยังเป็นพรหมลิขิตของโลกทั้งใบนี้